ว่าซั่น
อืมฟ้าไก่เด
สวัสดีครับ สวัส้ดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับนะตอนนี้น้องมาต่อย
อืม
นะครับสายตรง
กลายเป็นรูปมา พอมากินเด้อ
นี่สายตรงมาหาพ่อกับแม่นะครับ
อืม มันถ่ายรูปขาไก่เขาเบิ่งวะ เยอะแล้วติ
ข้อยก็เลยบอกว่าโอนเงินมายังไปซื้อกิน มันก็เลยเงียบซะค่อย
อืม
มาต่อย
<laughs>
ฮะ
เป็นยังไงลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จะบอกว่าอากาศร้อนมาก
เป็นยังไงเรียนทางโน้น
ยังไม่ได้เรียนเต็มรูปแบบ เพราะว่าอาจารย์ยังอยู่ไม่ครบ
จานยังมาไม่ครบ
แล้วไปอะไรล่ะ ทุกวันนี้
ไปคณะไปเรียนบางวิชาที่อาจารย์อยู่
ไป อืม
มีเรียนบางวิชา
นี่แล้วโทรมาหาพ่อกับแม่มีเรื่องอะไร
ใช่ปะ ให้พ่อมารับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ว่างแล้ว เดี๋ยวจะไม่ได้กลับบ้าน
อ้าว <laughs> เอ้า
ไปยังไม่ถึง10 วัน
ยังไม่ถึง10 วันจะให้พ่อกับแม่ไปรับแล้ว
ฮอด10แล้ว2 อาทิตย์แล้ว
เขาบอก
บ่ สองอาทิตย์แล้ว อ๋อแล้ว วันไหน
วันพรุ่งนี้ตอน บ่ายๆ
บายบายทิ้ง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 บายบาย
พรุ่งนี้ตอนบ่าย
ใช่
หยุดกี่วัน
หยุดถึงวันอาทิตย์
ถึงวันอาทิตย์
ใช่
แล้ววันอาทิตย์ให้พ่อไปส่ง
ใช่แล้ว นี่ตอนบ่ายๆพ่อก็มาส่ง
ไป ไปโต้รถไหม
แล้วพ่อก็กลับไป
มาต่อยไปต่อรถตะเก่งไปไหม
นะ เราสิมาส่งคอยอยู่บ่
<laughs>
ยัดรับอยู่
<laughs>
พี่น้องก็สายตรงหาน้องมาต่อย ไม่ใช่สายตรงน้องมาต่อยสายตรงมาหาพวกเรา
อืม
โทรไปอยู่เมื่อคืนใส่อีแม่มีเน็ตมันก็เลยมีโทรเหอะ
คิดถึง
โอ้ยมันมีตัด
คิด คิดถึงบ้านหรือว่าคิดถึงพ่อถึงแม่ถึงน้อง
จะกลับไปหาความเงียบสงบ
อือหือ
<laughs> อ้าว เอ้า
อยู่นี่มันไม่ค่อยสงบ เพราะว่าเราจะมีเสียงเดินข้างบนตลอด
อ๋อเป็นยังไง
เสียงติ๊กติ๊กตักตัก
อืม
ได้ยินข่าวว่าผีหลอกเหรอ
พี่
ใช่
มันเป็นตัวยังไง
มันเป็นยังไงผีน่ะ
มันไม่เห็นเป็นตัวมันเห็นเป็นเงา
เรียนพยาบาล
มันเห็นเป็น มันเห็นเป็นเงาเหมือนมีคนยืนอยู่หลังห้อง
ไม่ใช่เงา
เออ
ก่อนเปิดออกไป
ตัวเองว่า
เคาะเหมือนคนเคาะเลย
เออ เรียนพยาบาลน่ะ
เจอดีเขาแล้ว
เขาไม่ให้กลัวผีเด้อ
อันนี้ไม่กลัวแต่ว่าเมดกลัว
อืมเพื่อนกลัว
ใช่
<laughs> เอาโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ ช่วงบ่ายๆเดี๋ยวพ่อเดินทางไปรับ แล้วเพื่อน
พ่อต้อง
เราก็ต้องมาทิ้ง
นะจะกลับมาเยอะไหม
กลับเกือบหมด
กลับกันหมดเลย
ใช่แล้ว
แล้วเพื่อน
เหลืออยู่ไม่กี่
ที่นอนอยู่ด้วยก็จะกลับ
ใช่แล้วเพื่อนจะขับมอไซค์กลับ
ถ้าพ่อกับแม่ไม่ไปรับพรุ่งนี้คงเหงาเนาะ
อยู่ผู้เดียวดิ
อ
เราก็จะ
ยู่คนเดียวพี่หลอกคนเดียว
เดี๋ยว
<laughs>
ใช่ อยู่คน
<laughs>
เดียวไปเลย
ทำร่างง่อยๆนะครับ
ถ้ายานันโทรหากันรับ
อืม
พี่น้อง
เอาไป
ก็เดี๋ยวให้พ่อเดี๋ยวให้แม่กับลูกเขาคุยกันนะครับทุกท่านเนาะ
ชาร์จแบต
โทรหาเด้อแม่ละเมิดโทรหาแม่จิตโทรไปหามันเอาโทรศัพท์ไป
โอ้ย เดินทางอีกแล้วนะครับพี่น้องในวันพรุ่งนี้นะ
อืม
ก็ลงมาจากการพ่นยาฆ่าหญ้านะครับมาถึงบ้านก็เที่ยงกว่าๆนะครับเที่ยงกว่าๆแล้วทานข้าวแล้วก็นอนพักผ่อน นะครับพี่น้องวันนี้อากาศร้อนนะครับทุกท่านนะ พ่น เร่งจน ไม่มีเวลาถ่ายคลิปนะทุกท่าน
ดิวไม่ได้มาตามสิ
นะ
มี
อยากให้มันเสร็จนะครับนะก็
มาตั้งแต่ผลมันไม่ได้
เสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้อง ไล่
อืม
ทางขึ้นภูกระปาด
ไม่ได้ไปหาเฮ็ด
นะครับไล่ของผมนะฮะ ก็
เออพอดีคนละแม่
รอนู่นแหละเนาะ ให้หญ้ามันตายให้ฝนมันตกก่อนนะครับก็จะไป
อืม
ปักหลักยาง นะครับพี่น้อง
ค่อยเห็นตลาดไหมวางขายบอกน้อยๆน่ะ150
ปักหลักยาง
อืม
ว่ามันจะได้ กี่ต้น
มันยังเข้าเลย
กี่หลักนะครับนะเราจะมาคำนวณ
บ้านเฮามันโลจาก
ว่า
เดี๋ยวนี้นะ โลละ200 คุณเพชร
ต้นยางพารา นะครับต้นยางพาราที่เรา สั่งมานี่
อืม
มันจะพอหรือเปล่านะของผมนะ 1,000 ต้นนะของลุงนี้200 ต้นนะครับสั่งมา 1,200 นะของลุงนี้ไม่พอ85 ต้น
มันกระดับไป
นะครับ ของผมนี่ อยู่ที่ไร่ภูกระปาด 600
แล้วได้ไปเรียนสกลมากกวดที่เกลือ
เท่าไหร่แม่ภูกระปาด
70
670 ต้น นะครับ ก็เหลืออยู่
อยาก
ไม่ใช่เหลืออยู่
มันหาบเอา
330 ต้น
มันขับมอเตอร์ไซค์มา
นะครับไม่รู้ว่าแปลงนี้มันจะพอหรือเปล่านะ FC เพราะว่าอยากจะไปปักแล้วก็ถ้าไม่พอ ก็จะสั่งมาเพิ่ม
มันจะ
หรือ
ขี่มอเตอร์ไซค์มา
เดี๋ยวดูก่อนเนาะ จะสั่งมาเพิ่มหรือว่าเราจะไปดูเองนะครับ ขาเหลือก็น่าจะราวๆ200 300นี่แหละนะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ามันก็กว้างพอสมควรนะครับนะ 6 ไร่นะครับ
เรียนอะไรวะ หืม
ทุกท่านไร่ที่พวกเราเนาะไปพ่นยาฆ่าหญ้า
แล้วไม่ได้กินเลย
นะครับ ก็ FC อาจจะสงสัยนะครับว่าโอ้พวกเราหายไปไหน
พาสุดดีวะเนี่ย
นะครับ ก็พักผ่อนนะครับนะทำงานอย่างเดียวมันก็ มันเหนื่อย
ข้าวน้ำก็มีได้กินเลยแหละเต้
นะครับ เนาะ มันเหนื่อยก็เลยนอนอยู่ตรงนี้แหละครับ พี่น้องนอนที่เปลนะนอนก็นอนไม่ค่อยหลับนะครับ พอดีน้องมะต๋อยสายตรงมาหาพ่อกับแม่เนาะ ว่า ทาง มหาลัยเนาะปิด นะปิด พรุ่งนี้ตอนบ่าย
มีได้เอาไปแล้วที่ว่าค่ะ
นะแล้วก็เปิดวันจันทร์ นะก็เลย อยากจะกลับมา บ้านนะครับสัก
งานกลุ่มหลาย
2 คืนเนาะทุกท่านนะ เพราะว่าเพื่อนๆก็กลับหมดนะ <laughs> ตอนแรกก็
เหลือเอ็ดมือเดียวบ่วันนี้ ผู้เอ็ดมือเดียวประมาณเลย
ว่าจะไม่ไปรับก็โอ้
กลุ่ม 10คนอยู่วะ
ลูกอยู่คนเดียวก็เป็นห่วงนะครับ พี่น้อง <laughs> ลูกอยู่คนเดียวก็เป็นห่วงนะก็เลยตัดสินใจเนาะมันก็ไม่ไกลนะ FC
กลุ่ม 10 คนอยู่วะ
นะเติมน้ำมัน500ก็ไปกลับได้ นะครับนะใกล้ๆนี่เอง115 กิโล ใกล้กว่า ผมเดินทางกลับ
ยังมีถูกยังเหลือ
นะ ไปที่บ้านเกิดของผมนะบ้านเกิดของผมนี่อำเภอวังสามหมอ
เขาก็นับ คนบันไดเนาะ
นะครับ156 กิโลประมาณนี้นะครับ
เขาไม่ได้อยู่กลุ่มหมู่เจ้าของ
นี่ตอนนี้ก็คุยกับแม่อยู่นะครับ เรื่องนั้นเรื่องนี้เนาะ
แม่อาจารย์เนาะวันนั้นเลย
เดี๋ยว หลังจากที่ผมนะไปรับน้องมะต๋อยมาเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์นะน้องมะต๋อย นะครับ เปิดใจน้องมะต๋อย
ถ้าเขาจับกลุ่มเราก็ต้องอยู่ให้ได้แล้วอะ
หลังจากที่ เข้าเรียนมหาลัย ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ต้องจัดการตัวเองนะว่ะ
นะประสบการณ์ ยังไงเดี๋ยวให้น้องมะต๋อยเล่าสู่พี่น้อง FC ฟัง
ธรรมดา
นะครับอ่ะเจอกันใหม่ครับพี่น้องคลิปนี้ประมาณนี้ครับ
กลุ่มเขาเด้ธรรมดา
สวัสดีครับ
กลุ่มเขา